สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะนี่ได้เจ้า Cefiro นะครับของ Majorette มาแล้วสีแดงเลยนะครับ นี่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 เห็นไหม มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นะครับเป็นเจ้านิสสัน Cefiro นะโอ้สีแดงฝากระโปรงดำโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับเนี่ยครับแพ็คก็จะเขียนเลยนิสสัน Cefiro A31 นะครับ เพิ่งจะได้มาจากเซเว่นเมื่อตะกี้นี่เลยเห็นไหม Majorette นิสสัน Cefiro นะครับ159 บาทนะ ซึ่งในแพ็คนะครับในซีรีส์เนี้ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด4คันเห็นไหม สีเทาสีแดงสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแต่ว่าพอดีมีตังอยู่แค่นี้ก็เลยเอามาคันเดียวก่อน อ่ะแกะแพ็คเลย นี่ครับ นี่นะครับก็คือตัวรถของเจ้านิสสัน Cefiro ดูใต้ท้องใต้ท้อง นี่นะครับใต้ท้องเขียนว่า Majorette นะครับ Make in Thailand สเกล1:58นะครับคันนี้ ก็นี่เลยนิสสัน Cefiro A31 นะครับ นี่ครับรหัส BK 210920นะครับคันนี้ก็มีหมุดย้ำตัวเดียวนะด้านท้ายนะครับเดี๋ยวว่างๆมาเปลี่ยนล้อกันดีกว่าเนาะ ตัวรถนะครับคันนี้มาด้วยสีแดงนะครับเป็นแดงแบบแดงแก้วเนาะเหลือบๆกับแสงสวยงามเลยทีเดียวนะครับในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะแต่ตัวจริงสีสวยมากนะครับฝากระโปรงหน้านะครับเป็นฝากระโปรงดำด้าน นะเห็นไหมสไตล์รถซิ่งนะครับยุค 90 เนาะนะรถสีหนึ่งฝากระโปรงสีดำนะครับมันโคตรเท่นะด้านหน้าก็จะมีนี่ครับ โลโก้ของเจ้า Cefiro เนาะนี่ครับไฟหน้าเป็นพลาสติก นี่ยาวมาตรงไฟเลี้ยวด้วยเลยเห็นไหม นี่ครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ตรงนี้นะครับก็แต้มสีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแต่ถ้าดูในกล้องอาจจะดูกลืนๆไปกับสีตัวรถนะเพราะสีตัวรถเป็นสีแดงนะครับมีตรงนี้เป็นพลาสติกเป็นลิ่มนะจากใต้ท้องนะครับ มีกระจกมองข้างแหลมๆมาให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลย หลังคาไม่มีซันรูฟนะครับแต่มีเซาะร่องประตูมาให้สวยงามนะถือว่าแจ่มนะครับ ด้านข้างตัวรถเนาะล้อคันนี้นะครับก็จะเป็นลายใหม่ของเจ้าของ Majorette เขานะครับเป็นลาย6ก้านสีโครเมียมนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับเป็นล้อพลาสติกนะครับไม่ใช่ล้อยางเนาะ ซึ่งก็จะมีโช้คอัพสามารถยุบได้แบบนี้เห็นไหม นะครับ ตรงขอบกระจกเนาะตัดสีดำมาได้สวยงามเลยนะครับขอบประตูขอบกระจกตรงเนี้ย ตัดเส้นสีดำมาให้ถือว่ารายละเอียดดีนะครับมีฝาถังน้ำมันนะ ด้านท้ายนะครับ นี่ตรงนี้ มีตัวหนังสือคำว่า Cefiro นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีโลโก้นะครับนี่ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับทำมาสวยงามเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบยาวนะ ไม่แน่ใจว่าไฟท้ายยาวแบบนี้มันเป็นรุ่น 12 วาล์วหรือ 24 วาล์วนะครับ ผมจำไม่ได้ ปลายท่อไอเสียหนึ่งปลายสีดำอยู่ตรงนี้ ใครมีฝีมือนะครับ ก็ ตัดออกเนาะและใส่ท่อแต่งนะ สายโมน่าจะชอบนะครับ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าคันนี้ก็คือนี่ครับ เปิดฝากระโปรงหน้าได้แบบนี้นะ แล้วก็จะเห็นเครื่องยนต์นะครับ นี่เครื่องยนต์ข้างในก็จะเป็นสีดำๆนะ มองอย่างเงี้ยเห็นไหม นะครับ ซึ่งสายโมนะครับ มีเครื่องยนต์แต่งนะ เป็นเครื่อง J เครื่อง RB เครื่อง SR อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไปซื้อมานะครับ แล้วก็จัดการเปลี่ยนทำสีนะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ เจ้านิสสัน Cefiro ของ Majorette นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจะมาเจาะท้องและจับเปลี่ยนล้อยางกันดีกว่านะครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ